วันนี้เป็นข่าวดีเกี่ยวกับเงินกู้แบบถูกกฎหมาย เราจะกู้เงินให้ไม่โดนหลอก โดยผ่านแอปมือถือ และเป็นเงินกู้ที่ได้รับอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินผ่านไลน์แอปเงินกู้ Facebook ที่กู้ง่ายได้เงินเร็ว ดอกเบี้ยต่ำ และไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน แถมติดแบล็คลิสต์ก็กู้ได้ จะมีรายละเอียดอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยการตรวจสอบรายชื่อผู้ให้บริการด้านเงินกู้ต่างๆ ที่ถูกกฎหมายและได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจอย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัยรู้เท่าทันกลโกงก่อนตัดสินใจกู้เงิน โดยทุกวันนี้มิจฉาชีพได้ระบาดอย่างหนัก โดยอาศัยช่วงที่ประชาชนมองหาแหล่งเงินกู้ แอบอ้างเป็นผู้ให้บริการเงินกู้ แล้วหลอกลวงเงินจากประชาชน ผ่านช่องทางทั้ง SMS Line Facebook แอปเงินกู้ และโทรศัพท์ โดยใช้ข้อความชวนเชื่อว่ากู้ง่าย ได้เร็ว ดอกเบี้ยต่ำ ใช้เอกสารน้อย ไม่ต้องมีหลักประกัน ติดแบล็คลิสต์ก็กู้ได้ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย โปรดสังเกตให้รู้เท่าทัน อย่าหลงเชื่อกลโกงของมิจฉาชีพ ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ให้บริการเหล่านั้นได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจอย่างถูกต้อง และโทรติดต่อไปยังผู้ให้บริการที่ถูกอ้างชื่อก่อนตัดสินใจกู้เงิน ทั้งนี้สามารถตรวจสอบผู้ให้บริการเงินกู้ที่ได้รับอนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อจากธนาคารแห่งประเทศไทยได้ โดยการค้นหาจากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย และทำการตรวจสอบผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาต ทั้งที่เป็นแบบนอนแบงก์ที่ได้รับอนุญาต สถาบันการเงินที่ได้รับอนุญาต รวมไปถึงนอนแบงก์ที่ปิดดำเนินการ ซึ่งจะระบุรายละเอียดของผู้ให้บริการ เช่น แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ ที่อยู่ เบอร์ติดต่อ ซึ่งจะทำให้ผู้กู้ตัดสินใจง่ายขึ้น ในการกู้และจะปลอดภัยไม่โดนหลอกอย่างแน่นอน โดยสินเชื่อล่าสุดที่มีโปรโมชั่น ได้แก่สินเชื่อบุคคลไทยเครดิต มนุษย์เงินเดือน วงเงินสูงสุด 2 ล้านบาท ดอกเบี้ยต่ำสุด 9.99% หรือธนาคารกรุงเทพที่ให้ยืมสูงสุดถึง 150,000 บาท ผ่อนแค่ 4,000 ไม่ต้องค้ำ กับสินเชื่อบัวหลวงสุขใจ หรือแม้แต่สินเชื่อออนไลน์ที่เป็นเงินกู้ถูกกฎหมาย เป็นเงินด่วนที่มีวงเงินสูงสุดถึง 100,000 บาท ซึ่งวันนี้เรามาดูกันกับสินเชื่อออนไลน์ เงินกู้ถูกกฎหมาย เป็นเงินด่วน วงเงินสูงถึง 100,000 บาท จะมีแอปอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยกับสินเชื่อออนไลน์โฉมใหม่ ที่ชื่อแอปพลิเคชัน Phoenix เป็นแอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์ ที่มีชื่อเดิมคือแอป 5 ให้ Money โดยบริษัท Monix จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ ให้บริการสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพ ภายใต้การกำกับ หรือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ เป็นแอปเงินกู้ถูกกฎหมาย ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องจากธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งข้อดีของสินเชื่อ Phoenix คือถูกกฎหมาย ไม่เสียค่าสมัคร ไม่หักก่อน อนุมัติสูงสุดถึง 100,000 บาท รู้ผลอนุมัติไวใน 30 นาที และมีเงินเข้าบัญชีใน 1 วัน ดอกเบี้ยต่ำแค่ 2.75% ต่อเดือน ยืมหมื่นคืนต่ำสุดแค่เดือนละ 270 บาท เลือกจ่ายค่างวดได้ตามใจ จ่ายขั้นต่ำ จ่ายเต็ม หรือแม้แต่จ่ายแค่ดอกเบี้ย หรือจะผ่อนจ่ายก็ได้ นานถึง 12 เดือน แถมสมัครได้ทุกอาชีพ ไม่ต้องค้ำประกัน ใช้เอกสารเพียงบัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติวงเงิน 10,000 บาท รับโอนไปยังบัญชี 10,000 บาทเต็มๆ ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น โดยวิธีการกู้เงินผ่านแอป Phoenix นั้น จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Phoenix สำหรับมือถือ ซึ่งจะใช้ได้ในระบบ Android เท่านั้น และต้องมีแอปพลิเคชัน SCB Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์ ถ้าไม่ได้เดินบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์ จะต้องใช้ statement 6 เดือนล่าสุดของธนาคารอื่น และกดปุ่มสมัครได้เลยภายในแอปพลิเคชัน โดยลงทะเบียนด้วยการกรอกเบอร์มือถือ จากนั้นจะได้รับรหัส OTP เพื่อยืนยัน กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเป็นพ.ศ.และยืนยันตัวตนด้วยแอป SCB Easy จากนั้นตั้งค่ารหัสผ่านเป็นพิน 6 หลัก และกดปุ่มขอ OTP อีกรอบ เพื่อใส่ในแอป Phoenix และกดปุ่มยินยอม และลงทะเบียนเป็นอันเรียบร้อย โดยคุณสมบัติของผู้ที่สามารถกู้แอป Phoenix ได้ จะต้องมีอายุระหว่าง 20-60 ปี มีรายได้ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป อาชีพไหนก็สมัครได้ ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน รับจ้างทั่วไป ฟรีแลนซ์ รวมถึงเจ้าของธุรกิจ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมในการกู้กับแอป Phoenix นั้น ก็คือมือถือสมาร์ทโฟน Android เวอร์ชัน 7.0 ขึ้นไป อินเทอร์เน็ต บัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ แอปพลิเคชัน Phoenix และแอปพลิเคชัน SCB Easy รวมถึงบัญชีไทยพาณิชย์ ที่ใช้สำหรับรับวงเงินกู้ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของแอป Phoenix ก็คือกู้เงินออนไลน์ผ่านแอป Phoenix อนุมัติปั๊บรับเงินไวสุดใน 5 นาที แถมมีดอกเบี้ยต่ำอีกด้วย ท่านไหนสนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Phoenix เพื่อสมัครสินเชื่อ Nano Finance ที่น่าเชื่อถือและถูกกฎหมายได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ